ว่ามันเท่มันเกิดจากตัวผมพี่ไม่ได้เกี่ยวแค่ชื่อทีมพี่จากถึงพวกผมทั้งหมดพี่เพราะพวกผมเป็นคนเท่พี่
เหรอครับ อ๋อ
พี่อาจจะเข้าใจยากเพราะว่าพี่อาจจะเท่ไม่เท่า
โอเคครับผมโอเคครับผม
ครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมโบ๊ท hanabi นะครับกับ bigbikethailand connectionthailand แล้วก็วัยรุ่นปีลึกนะครับ วันนี้พอดีผมจะมาตามกระแสนิดนึงเรามาชมสมาชิกในทีมของทีม 57 Factory ที่ยังเป็นกระแสอยู่ในโลกโซเชียลตอนนี้นะครับนำทีมโดยคุณบอยนะครับบอย 57 Factory ที่มีเจ้ารถ CB 650 เมื่อปี 2 ปีที่แล้วเนี่ยได้ที่ 3 ของ Souped Up Thailand แต่ตอนนั้นเนี่ยยังเป็นสี tricolor อยู่นะครับขับโดยน้องนิว เรามารู้จักแล้วก็มาดูกันว่าในสมาชิกในทีมของ 57 Factory เนี่ยมันมีใครบ้าง มีรถอะไรบ้าง และประวัติความเป็นมาของทีมนี้มันเป็นยังไงบ้าง เรามาคุยกับประธานของทีมดีกว่า ผู้อาวุโสที่สุดเรื่องราวมันเป็นมายังไง โอเค ตามไปครับผม สวัสดีครับพี่บอยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่โบ๊ท
สวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยครับพี่บอยครับ
ครับผมบอย57 Factory นะครับก็ไม่ได้ว่าเป็นประธานหรือเป็นอะไรคือ
ครับ อ่า
ก็เป็นแค่รุ่นพี่เฉยๆไม่ใช่อย่าใช้คำว่าอาวุโสที่สุดเรียกว่ารุ่นพี่ดีกว่า
อ่า อืม รุ่นพี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับพี่ใช่ครับ
แล้ว 57 Factory นี่เราชื่อมันมาจากไหนครับผม
57 Factory มัน57คือเราอยู่เสรีไทย
อ่า
57
ซอย ชื่อซอย
ชื่อซอยก็เลยทำเป็น57
อ่า
Factory
อ๋อ
เท่านี้ครับพี่
เท่านี้เลยชื่อมีแค่นี้เลย
แค่นี้ง่ายๆไม่มีอะไร
ที่ผู้ชมสงสัยกันมานะครับ เนี่ยครับชื่อทีมมันมาจากเนี้ยเพราะว่าหัวคิดของไอ้บอยเนี่ยคงจะได้แค่นี้แหละครับทีชื่อทีมเลยออกมาเป็นงี้ แล้วบังเอิญมันดันไปเท่ครับคนก็เลยสงสัยว่ามันเกิดมาจากอะไร
ว่ามันเท่มันเกิดจากตัวผมพี่ไม่ได้เกี่ยวแค่ชื่อทีมพี่แต่ถึงพวกผมทั้งหมดพี่เพราะพวกผมเป็นคนเท่พี่
เหรอครับ อ๋อ
พี่อาจจะเข้าใจยากเพราะว่าพี่อาจจะเท่ไม่เท่า
โอเคครับผม โอเคครับผม
ครับ
สมาชิกในทีมก็มีประมาณกี่คนครับ เอาทั้งหมด
มีตอนนี้ก็อยู่เนี่ยเท่านี้เท่าที่เห็นเพลินไม่เคยนับเป็นจำนวนคนสักทีหนึ่งก็จะมีน้องนิวเป็นตัวขี่
อ่า อืม
น้องเจเป็นรุ่นเป็นน้อง
อ่า
เป็นผู้ลูกก่อตั้ง
สวยใจเย็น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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ครับ ครับผม มัน
นิดนึงนิดนึงนิดนึงโอเคโอเคจะหลุดโอเคโอเคครับโอเค
จะหลุ ดคำอื่นออกมาน้องเสื้อขาวครับวันนั้นนัดเป็น tuner ในทีม
อ่าครับผม
ครับผมถัดมาอีกคนหนึ่งใครนั่งตรงนั้นวะโบ
บิ๊ก อ๋อ
ก็เป็น คนร่วมทำรถด้วยกันครับผม
อืมเป็นนักแข่งด้วยป่ะเป็นนักแข่งด้วยป่ะ
เป็นนักแข่งด้วยครับอย่างแต่ว่ากำลัง
อ๋อ
train อยู่กำลัง train อยู่
โอเคโอเค
ถัดมาเป็นน้องปลาน้องปลาจะเป็นแฟนน้องนิวก็ปลา
โอ้ตายเลยตายเลยตายเลย ถ้าออกตัวอย่างนี้นี่เขาไปไหนไม่ได้แล้วเนี่ยเลิกกันไปไหนไม่ได้เลยเนี่ย
ไม่ปกติคนนิวเขาก็ไปที่อื่นอยู่แล้วเวลาปลากลับบ้านแค่นั้นเองแต่ว่า
แต่เราพยายามห้ามแล้วใช่ไหม
เราห้ามตลอดครับพี่เราห้ามตลอดน้องๆตลอดครับผม
เราพยายามห้ามแล้ว อ๋อโอเคโอเคครับครับ
แต่ปลาเป็นนักแข่งด้วยนะ
ไปเป็นนักแข่งด้วย
ปลาเป็นตัวขี่ด้วยครับผม
ก็คือสมมุติว่าผมอยากแข่งรุ่น lady อย่างเงี้ยก็คือให้ปาไปขี่ได้
ใช่ให้ปลาขี่ได้
ไม่จำเป็นต้องขี่ให้57อย่างเดียวสามารถขี่ให้ทีมอื่นได้
ใช่ครับ ใช่ ครับ
นิวด้วยปะนิวด้วยไหม
บางทีมครับได้บางทีม
ได้บางทีมแล้วนัดนี่จูนได้ทั่วหมดไหมครับ
จูนได้หมดถ้าจ่ายตังค์ครับ
แล้วก็เฉพาะบางทีมไหมครับ
ก็บางเฉพาะบางทีมด้วยเหมือนกันครับผมเฉพาะบางคันด้วยเหมือนกัน
โอเคครับโอเคแล้วต่อเลยครับต่อเลยครับต่อเลยครับ
ถัดมาเป็นน้องชายของเจแล้วก็เป็นเจ้าของเคอาเทพอีกหนึ่งคัน
อ่า อ่าครับผม
ส่วนคนถัดไปน้องจ๋าเป็นภรรยากับ tuner ของทีมผมเองครับผม
อ่า อ๋อแต่เจโสดไหมครับคือ
ก็ยุ
ผมได้ข่าวมากับเจว่าเจแบบว่าโสดไหมหรืออะไรเงี้ยผมอยากรู้เอาให้ชัดเจนเจโสดไหมครับเอาในสายตาบอยนะครับเอาสายตาบอย
ก็จะโสดเวลาไปข้างนอกบ้าน
อ๋อ
คือน้องผมโสดตลอด
อ๋อแต่ถ้าอยู่ในบ้าน
ผมมา คุยหลายๆคนบ้างแต่จะมีคุยหนักๆอยู่คนเดียว
อ๋อ แต่เห็นน้องๆบอกว่าไปเจอตามที่เที่ยวอะไรเงี้ยคือบอยไม่ได้ไป
ไม่ได้ไปผมอยู่บ้านอย่างเดียวผมไม่ค่อย
เราโทรศัพท์คุยกันอยู่ เราห้ามตลอดใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับแบบน้องชวนไปเที่ยวแบบอะไรนัดอะไรไว้เงี้ยผมเราก็ไม่ได้ไป
เราห้ามน้องตลอด แล้วนัดไปไหมครับนัดไปไหม
นัดเมื่อก่อนไปครับเมื่อก่อนไป
อ๋อ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยไปแล้วนะ
ไม่ค่อยไปเมื่อก่อนช่วงนี้เขาไปอยู่แถวรังสิตแถวรังสิตอะไรเขาจะไปอยู่
ไม่ค่อยไปยังไปอยู่นะไม่ค่อยไปคือยังไปอยู่ เรายังไปอยู่แถวรังสิตอ๋อ
ใช่ครับเมื่อก่อนอยู่แถวทำรถที่รังสิตคือไป
ร้านโบ๊ทบิ๊กไบค์ร้านโบ๊ทบิ๊กไบค์
ทำรถ ไม่ใช่ไปทำรถที่ไปทำรถ
ร้านโบ๊ทบิ๊กไบค์ไง
ก็ใช่ไง
เอ อใช่
ก็บอกอยู่ว่าไปทำรถ
ไปทำรถ
เออ
อะไรรถยนต์มอเตอร์ไซค์
ทั้งสองอย่างทั้งสองอย่างจูนได้ทั้งสองอย่าง
ทำสองอย่าง จูนในรถทั้งสองอย่างเลย
ใช่
แรงแรงครับผลงานมีนะครับใน Souped Up ก็นัดจูเนอร์เป็นคนจูนนะครับรถทุกคันของ
ใช่ครับ
57 Factory ที่มีผลงานได้ถ้วยในงานของผมเองในการจัดงาน Souped Up งานระดับประเทศเนี่ยนัดเป็นคนจูนทั้งหมดนะครับแล้วฉายาเขาอะตอนสมัยจูนแรกๆไม่มีใช่ไหมไม่มี
ไม่มีครับไม่มีไม่มีครับไม่มีครับไม่มีครับ
อ๋อไม่มีนะไม่มีนะอ๋อไม่มีนะครับ ก็ประมาณนี้ครับประมาณนี้เรื่องของบอยน่าจะประมาณนี้ครับก็น่าจะจบเรื่องของบอยไว้ดีกว่าครับเราไปคุยกับคนอื่นบ้างเอาไมค์มาครับบอยครับ
อ่าครับได้ครับ
ครับมาสัมภาษณ์นิวครับผมนิวนี่นิวนะครับน้องนิวที่เป็นคนขี่เจ้าวัวดำคันนี้ใช่ไหม
ใช่ครับพี่
ที่ได้ที่3 Souped Up ปีอะไรไม่รู้2 ปีแล้วมั้ง
ประมาณนั้นพี่
คือนิวเนี่ยเป็นตัวขี่นะครับที่บอยกับทีม 57 เนี่ยภูมิใจมากก็คือแบบว่าขี่ได้ทุกรุ่นนะครับทุกคันทุกแบบจ้างได้นะครับจ้างได้น้องนิวน่ารักแล้วก็คุยรู้เรื่องนะครับอยากให้ขี่แบบไหนอยากให้วิจารณ์แบบไหนนิวสามารถจัดให้ได้หมดนะครับแล้วก็นิวไม่เจ้าชู้ครับนิวไม่เจ้าชู้เราไปดูคนเจ้าชู้กันดีกว่าครับต่อเลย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 ครับ <laughs> สวัสดีครับน้องเจครับผม
สวัสดีครับพี่โอ๊ต
วันนี้เราอาจจะอยู่กับน้องเจนานนิดนึงนะครับคนอื่นไม่ต้องน้อยใจไปหรืออยากให้ผมอยู่นานๆก็แสดงตัวได้นะครับก็น้องเจครับเห็นพี่บอยบอกว่าน้องเจเจ้าชู้คือจริงไหมครับ
ไม่จริงเลยพี่คือแบบมันเป็นเรื่องแบบว่าใส่ความอ่ะใส่ความไปเรื่อยความจริงก็ไม่ใช่อย่างนั้นเลยใช่ใช่
ไม่จริง ไม่ใช่นะครับไม่ใช่ เราควรจะคุยเรื่องรถไหมครับหรือว่ายังไง
จริงๆไปเรื่องรถได้เลยพี่
ไม่ดีกว่าครับเราไม่ดีกว่าเราคุยกันเรื่องนี้ดีกว่าครับ
<laughs> แล้วพี่จะเอาทำไมเนี่ย
ผมชอบครับผม
โอเคได้ฮะ
ปกติเที่ยวที่ไหนครับ
อะไรนะครับ
ปกติเที่ยวที่ไหนครับ
เป็นคนไม่เที่ยวครับ
เป็นคนไม่เที่ยวกินเหล้าไหมครับกินเหล้าไหม
ใช่ครับ กินบ้างครับกินบ้าง
กินบ้างมากแล้วโปรโมตตัวเองมากไหมครับปกติ
ใช่ ไม่ครับไม่โปรโมท
ไม่โปรโมท มีแฟนยังครับมีแฟนไหม
ใครเป็นไรอ่ะใครเป็นไรอ่ะ
<laughs> มีแฟนยังครับทุกวันนี้
มีแล้วครับมีแล้วครับ
กี่คนครับ
มีคนเดียวสิพี่
อ้าวทำไมต้องสะดุดนะครับคนเรามีคนเดียวมันไม่ต้องสะดุดก็ได้นี่
ไม่คือไม่นึกว่าคำถามแบบเนี้ยจะมาถึงคนที่รักเดียวใจเดียวแบบผมได้ไงพี่
ผมพูดกับสื่อนะครับผมรู้จักกับน้องมา รถดีกว่าครับ <laughs> คือน้องเจขี่ CBR 1000นะครับ CBR 1000สนามล่าสุดได้ถ้วยไหมครับ
สนามล่าสุดได้ป่าวะ ได้
เอาเป็นว่าข้ามแล้วกันครับ <laughs> เอาเป็นว่าข้ามรถ CBR 1000 เจทำแต่งไปเยอะนะครับเดี๋ยวเราจะมีรีวิวเจ้า CBR 1000 คันนี้ด้วยนะครับเรื่องของแต่งเรื่องอุปกรณ์ตกแต่งเรื่องความแรงของรถนะครับแล้วก็ทีนี้ทางน้องเจเนี่ยก็มีผลิตภัณฑ์หลายอย่างนะครับอย่างเช่นลูกสูบอะไรนะ
ลูกสูบวอสเนอร์ครับ
คือถ้าจะซื้อลูกสูบวอตเนอร์นี่ติดต่อชาวบ้านได้เลยไม่ต้องมึง
ไม่ต้องคุยกับผมก็ได้พี่
อ๋อไม่ต้องคุยก็ได้แต่ว่าวอสเนอร์ดีไหมครับดีไหมของดีไหม
ดีครับของดีแน่ๆ
ดี คันนี้ใช่ไหม
คันนี้ใช้ครับ
อันนี้เอาเปลี่ยนลูกแล้วเหรอเอาไม่เดิมนี่
ครับผมใช่ครับ อ้าวแหมก็ของมันน่าใช้อดใจไม่ไหวก็เลยต้องเอามาใช้ครับพี่
อ๋อแต่อย่าไปคุยกับใครว่ารถเดิมไม่ได้นะ
ก็คุยได้นะก็ลูกไซส์เดิมอ่ะ
โอเค
คือที่เอามาใส่เนี่ยมันเป็นเรื่องของ performance ใช่ แล้วด้วยว่ากรรมวิธีในการผลิตของเขาเนี่ยมันโอเค
ครับผม ครับผม
เราก็เลยเลือกมาใช้
ครับก็พอกับเจแค่นี้ก่อนดีกว่าครับเพราะว่าเดี๋ยวเรามีคลิปส่วนตัวของน้องเจค่อยตามไปดูในคลิปส่วนตัวอีกที
อันนี้คลิปรถหรือคลิปอะไรพี่
คลิปรถครับคลิปรถมีคลิปส่วนตัวของเจอีกรอบหนึ่งนะครับก็ทั้งรถทั้งคนนะครับว่าอยากรู้จักน้องเจมากขึ้นก็จะได้รู้กันวันนี้เราก็คร่าวๆคือพูดง่ายๆครับน้องเจมีผลิตภัณฑ์หลายอย่างก็เหมือนผู้หญิงนะครับเจก็นะเพื่อนไปคิดเอาแล้วกันครับผมมาแล้วต่อดีกว่าครับ โอเคต่อเลยนะครับเราวันนี้เรามาเจอกับ tuner ที่เมื่อกี้พี่บอยได้กล่าวนำมาแล้วว่าเขาเป็น tuner ของทีมนะครับผมจูนอะไรได้บ้างเนี่ย tuner
ก็ได้ที่มีกล่องครับจูนได้หมดเลยจูนได้หมดเลยที่มีกล่อง
ที่มีกล่อง จูนได้หมดเลยที่มีกล่องนะจูนได้
จูนคนจูนไม่ได้ด้วยวันนี้จูนคนไม่ได้
<laughs> จูนคนไม่ได้นะ
ยังไม่ได้
จูนได้แต่กล่องอย่างเดียว
จูนไม่ได้
บอกครับนี่นัทนะครับนัท57 Factory ถ้าเป็นรถยนต์ก็นัท hanabi นะครับรุ่นน้องผมนี่แหละครับ
ครับ
ก็ไม่มีอะไรครับผมน้องนัทก็เป็น tuner นะครับติดต่อจ้างงานได้ผ่านช่องทางทาง57ก็ได้ทางเว็บส่วนตัวก็ได้นะครับ
ใช่
ก็จูนได้ทุกอย่างที่มีกล่องจูนคนไม่ได้นะครับจูนได้แต่รถอย่างมอเตอร์ไซค์อะไรพวกนี้โดยเฉพาะกล่อง Race Street ก็จูนได้เดี๋ยวได้ไหม
จูนได้ครับจูนได้
จูนได้ Dyno APO API Power Commander น้องผมจูนได้หมดแล้วก็น้องผมมีแฟนแล้วรักเดียวใจเดียว
อยู่นู้น
ชัดเจน ไม่เหมือนเจไม่เหมือนเจเดี๋ยวเราจะตามดูเจคลิปต่อไปครับผมขอบคุณครับนะขอบคุณครับ
ครับ
มาครับน้องโบครับคนนี้ผมค่อนข้างที่จะรู้ประวัติน้อยที่สุดนะครับมาโบแนะนำตัวหน่อยครับผม
โบครับผม
อยู่มึงอยู่ที่ไหนครับ
อ๋อโบ57 Factory ครับ
แล้วก็บ้านอยู่ไหนเนี่ยบ้านอยู่ไหน
บ้านอยู่จรัญครับพี่
แล้วที่ตอนที่แข่งงานพี่ชื่อฉายาข้างหลังคืออะไรนะ
รถขนหินจรัญครับ
อ๋อนี่คนนี้นะครับที่ไปงานผมแล้วก็ไปเชงส่วนมากเชงก็ ไม่ค่อยชนะครับก็โอเคอยู่ครับแต่ว่าอยู่ทีมดีก็เลยโอเคครับผมส่วนตัวน้องเขาก็น่ารักดีเชื่อฟังทุกอย่างเหมือนเจครับเหมือนเจคนนี้เหมือนเจเหมือนเจเอางี้ดีกว่าแค่นี้เหมือนเจจบนะจบเลยนี่เหมือนเจโอเคแค่นี้ครับผมตามมาดูน้องปลาครับน้องปลาสวัสดีครับน้องปลาครับสวัสดีครับ น้องปลาสาวสวยของ 57 Factory นะครับเป็นโสดไหม อ๋อไม่โสดนะไม่โสดนะเป็นแฟนน้องนิวครับเป็นแฟนน้องนิวตัวขี่ 57 นะ ไม่โสดนะครับไม่โสดเห็นพี่บอยบอกว่าไม่โสดตอนกลับพระราม2นะครับแต่ยังไงถ้าหนุ่มๆติดตามก็ถ้าเจอที่พระราม2โสดอยู่นะครับโสดอยู่นะครับ <laughs> แล้วก็เป็นตัวขี่ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ขี่ได้ทุกรุ่นเลยป่ะขี่ได้ทุกรุ่นไหม
ได้ค่ะ แต่ว่าต้องซ้อม
ต้องซ้อมผลงานที่ผ่านมารุ่น lady เคยได้ลงบ้างยังเนี่ย
เคยอยู่รอบหนึ่งค่ะ
เราได้ถ้วยไหมได้ถ้วยไหม
ได้
ได้ถ้วยเนาะก็ถ้ายังไงงานหน้าสนามผมอาจจะมีรุ่น lady นะเพื่อให้น้องได้ฝึกฝีมือนะยังไงฝากเชียร์น้องปาด้วยนะครับก็ฝากเชียร์นะให้กำลังใจเด็กรุ่นใหม่ๆเป็นผู้หญิงที่ขี่รถบิ๊กไบค์หาไม่ค่อยมีนะโอเคคนต่อไปเลย ต่อมาแล้วนะครับคนสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะครับแนะนำตัวครับ
ครับผมชื่อแจ็คพอตครับผม
แจ็คพอตเป็นน้อง
น้องของเจครับ
เจ้าชู้เหมือนกันไหม
ไม่เหมือนเลยครับ
ไม่เหมือนนะครับคนละขั้วคนละขั้วเลยเป็นเจ้าของเจ้า
คนละขั้วครับคนละขั้ว KSR ครับคันนี้ใช่
คันนี้ แล้วเห็นว่าแจ็คเนี่ยเป็นคนแรกๆที่รวมตัวก่อตั้งทีม 57 Factory ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมเป็นเจ้าของรถคันนี้ซึ่งคันนี้เป็นรถแข่งคันแรกของทีม 57 ที่ใช้ในการแข่งจนมีทีม 57 ขึ้นมาได้
อ๋อ แล้วคนแรกๆในการก่อตั้งทีม
ครับผม
57 นี่มีใครบ้างครับผม
มีผมมีพี่นัทมีพี่บอยมีเจแล้วก็มีน้องอีกคนนึงครับที่วันนี้ไม่ได้มาชื่อน้องบิ๊กครับผม
อ๋อ อ๋อที่เขารังเกียจไอ้บอยนะ
ไม่แน่ใจไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจนะอ๋อแล้วก็ประวัติ 57 Factory ก็คืออยู่ในซอยเสรีไทย 57
ใช่ครับ
แทบกันจะทุกคนเลยเนาะแล้วก็
ทุกคนเลยครับ
เลยมารวมตัวกันเป็นกลุ่ม 57 Factory ใช่ไหม
ถูกต้องครับ
แล้วทำไมต้องเป็นทีม 57 Factory เหตุผลในการมารวมตัวกันเนี่ยเพราะอะไร
ชื่นชอบในมอเตอร์ไซค์เหมือนกันครับผม
กับแจ็คพี่ว่าพี่เชื่อนะแต่กับบอยพี่ว่า พี่ลังเลนิดนึงนะ
ขอให้ผมมาพูดอย่างนี้พี่
อ๋อเขาให้มาพูดงี้โอเคโอเค
เขาบีบมาอย่างนี้เขาบีบมาอย่างนี้
อ๋อเขาบีบมางี้ แต่คือก็รวมตัวกับคนที่ชื่นชอบรถมอเตอร์ไซค์เหมือนกัน
ใช่ครับ ใช่ครับผม
แต่รถ THR คันนี้เป็นรถคันแรกของทีมที่เป็นรถแข่งของทีม 57 เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ไม่ได้มีเหตุผลอื่นเรื่องผู้หญิงอะไรไม่มี
ไม่มีครับไม่มี
แล้วพี่ชายไม่ได้มีผู้หญิงเยอะแยะอะไรไหมมีคือไม่รู้หรือว่ายังไงหรือไม่แน่ใจ
เดี๋ยวคืนนี้ไม่ได้นอนครับเดี๋ยวมันซ้อม
อ๋อโอเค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 ก็สรุปก็คือผมว่า 57 Factory นะน้องแจ็คเป็นคนคุยรู้เรื่องที่สุดนะ
ขอบคุณครับ
ก็ได้สาระได้ความรู้เนาะ หลายๆอย่างนะยังไงก็ฝากน้องแจ็คไว้ด้วยครับน้องแจ็ค 57 Factory นะครับไม่เจ้าชู้เหมือนพี่ชายกับผมคอนเซปต์เรามาเจอกับคนสุดท้ายของทีมกันดีกว่าครับผมแอบกระซิบเมียจูเนอร์ครับผมเมียจูเนอร์ครับสวัสดีครับชื่ออะไรครับผม
ดีค่ะ ชื่อจ๋าค่ะ
เป็นแฟนของใครครับผม
พี่นัท <chuckles>
อ๋อพี่นัทนะครับเป็นแฟนคนที่เท่าไหร่ครับผม
ไม่ทราบค่ะ <chuckles>
ไม่ทราบนะอ๋อ แต่นัทไม่เจ้าชู้นะครับแต่แค่ก็มีแฟนเป็นตัวเป็นตนครับคนเดียวนะครับอยู่ที่ไหนครับเนี่ยน้องจ๋าบ้านอยู่ไหน
ค่ะอยู่นครปฐมค่ะ
โอ้ต้องขอบคุณมากเลยนะครับที่วันนี้มาร่วมถ่ายกับทีม 57 Factory ถือว่าให้เกียรติทีมมากครับผมบอกเลยครับ
ค่ะ
ถือว่าให้เกียรติทีมมากที่น้องมาถ่ายวันนี้นะครับก็รู้จักกับพี่บอยมานานยังครับผมพวกพี่บอยพวกอะไรมานานยัง
ก็ไม่นานค่ะเพิ่งรู้จัก
ไม่นานนะถามจริงๆเอาจริงๆเอาตรงๆเลยนะบอกมาผมเดี๋ยวผมปกป้องให้ผมคิดว่าพี่บอยเป็นคนยังไงครับ
ค่ะ
เอายากไปยากไปเอา
ก็ <laughs>
คิดว่าพี่เจเป็นคนยังไงดีกว่าครับผมเต็มที่ได้ครับเต็มที่ได้เต็มที่ได้เอาใจเดียวนะ
รักเดียวใจเดียวค่ะเป็นคนรักเดียวใจเดียว <chuckles>
กัดฟันเสียงแทบฟันแทบแตก
จ้างมาโดนจ้างมา
อ๋อโดนจ้างมาโอ้ชัดเจนนะครับชัดเจนนะครับชัดเจนใครดูอยู่ทางบ้านชัดเจนนะครับผม
<chuckles>
ไม่ต้องห่วงที่ว่าจะมาติดต่อพี่เจหรือเรื่องอะไรเนี่ยสามารถที่จะมาติดต่อพี่เจได้นะครับสวยครึ่งราคาครับผม <laughs> โอ้นมใหญ่ให้ฟรี <laughs> โอเคครับขอบคุณน้องจ๋านะครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
วันนี้นะครับเราก็มาสัมภาษณ์กับทีม 57 Factory ได้สาระบ้างไม่ได้สาระบ้างนะครับแต่ว่าเป็นทีมที่น่ารักมี การแข่งขันแทบจะทุกสนามเนี่ยทางทีม 57 Factory ก็ไปร่วมงานไปร่วมกิจกรรมการแข่งขันนะครับทุกคนทุกครั้งในจำนวนที่ไปกันแบบสามัคคีกันมากแทบทุกคนนะครับแล้วก็ได้รางวัลบ้างไม่ได้รางวัลบ้างนะครับทางทีมเนี้ยก็ไปร่วมคือมันทำให้เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยทีมรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์เนี่ยมันไม่ได้แบบว่าแย่ซะทุกคนนะครับเวลามีกิจกรรมอะไรแข่งรถทุกอย่างเนี่ยคือพี่บอยเนี่ยที่เป็นเหมือนจะเป็นประธานของทีมเนี่ยคือเขาก็จะให้น้องๆทุกคนเนี่ยไปแข่งกันในสนามนะถือว่าดีมากนะครับบอยคอยแบบเตือนน้องๆทุกคนให้ขี่รถดีๆแล้วก็แข่งขันในสนามนะครับส่วนนัทก็เป็น tuner ที่จูนรถพี่บอยจนประสบความสำเร็จในระดับ Souped Up นะครับถือว่าประสบความสำเร็จนะแต่ว่าคนอาจจะยังไม่รู้ว่านัทเป็นคนจูนรถให้บอยนะครับจูนรถให้เจซึ่งเคยนะครับแค่เคยเป็นอดีตได้รางวัลเป็น King of CBR 1000มาอยู่1สนามนะครับส่วนหลังๆเนี่ยไม่ค่อยได้แล้วแต่ก็พยายามอยู่ครับน้องก็พยายามอยู่บอยก็พยายามด่าทุกวันมันก็ยัง พยายามได้เท่านี้นะครับก็เดี๋ยวเรามาดูคลิปแยกของแต่ละคนนะครับอย่างน้องเจกับเจ้า CBR 1000ที่เคยเร็วนะครับเคยสวยด้วยครับก็เดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปแยกเพราะว่าของแต่งรถน้องเจเนี่ยค่อนข้างจะเยอะแล้วก็ผมจะมีคลิปแยกของเจ้านัทนะครับที่เป็นเจ้า S 1000สีดำอีกคันหนึ่งรถ tuner เรามาดูที่ว่ารถ tuner มันเป็นยังไงบ้างนะครับยังไงวันนี้ผมต้องขอฝากทีม 57 Factory แล้วก็ขอขอบคุณน้องบอยแล้วก็น้องๆทุกคนน้องเจน้องทุกคนนะครับถ้าผมกล่าววาจาที่ผิดพลาดไปบ้างอะไรไปบ้างเนี่ยผมต้องขออภัยด้วยบางทีเป็นการแซวกันเพราะว่าผมบางทีผมสนิทกับน้องเจสนิทกับน้องนัทสนิทกับพี่บอยก็เลยแบบว่าจริงมั่งไม่จริงมั่งปนเปเพื่อความเขาเรียกอะไรเพื่อความ smooth ของคลิปของการพูดจากันนะครับยังไงก็ต้องขอบคุณทีม 57 Factory ไว้ด้วยนะครับวันนี้ยังไงต้องขอบคุณที่รับชมจนกว่าจะได้พบกันใหม่ยังไงขอบคุณมากครับครับ